เออเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
เมนูส้มตำย่างปลาเผาครับ
เออเอ้ยแต่แซ่บแท้วะ
ไม่เสียบจังได้ครับ อันนี้เมนูอันเมียป้าเลยนี่
อ่า
อืมไม่ใช่คนอกหักผมพูดเรื่องแล้วคุณ
ส้มตำเรื่องเมียครับตัวเนี่ย
ลืมเมียบ่
อืมพูดเรื่องอกหักเลย เออมันอาการหนังแห้งเลย
โอ้คนอกหักเป็นแนวนี้วะ
อาการแบบ
อย่าให้เด้อครับ
บ่เป็นตาอยู่นะอาการตายไปให้มึงมันเขานำนะ
อืม
หลายผม
คือคือ
ไปครับย่างปลาครับเป็นมื้อนี้
ไหน ได้ล่ะ
เมนูวันหยุดครับ
อ่าอืม
เย็นอย่างปลาครับ
ย่างปลาเมียนี้ครับ
ไปอันนี้อันนี้ผู้สาวไปสร้างไงนี่
สาวกันนี้มื้อเช้านี่
ผู้สาวขี่รถเก๋ง
ผู้บ่าวเอารถเก๋งมารับเอาคนนี้
เออเขาซื้อน้ำมาตัวไว้บ่
เขาซื้อน้ำมาให้เมื่อคืนนี่ดีใจว่าเดือนสามมาเข้าไปกับผู้บ่าวโอ้
เอออีหลีวะแม่นอีหลีวะ
อีนี่นี่เสื้อข่อยนั่นนั่นน้ำแก้วนั่นโอเคนะ
อ่า เคเคเค